สวัสดีครับสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของสินค้านะครับ ถ้าเป็นของ WooCommerce เองนะครับ ก็สามารถเพิ่มสินค้าได้อีกหลายประเภทเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวันนี้ก็คือเป็นสินค้าที่เป็น Affiliate นะครับ วิธีการเพิ่มยังไงนะครับ ก็ไปที่ New ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Product นะครับ ขั้นตอนทุกอย่างนะครับคล้ายกันเลยนะ ก็เดี๋ยวผมทำเป็นอะไรดีนะ เป็น back อีกทีแล้วกันนะครับ back แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาเนื้อหามาใส่นะครับ ใส่นิดเดียวเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ว่ามันต้องใส่แบบไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ Product Data นะ ผมเลือกเป็น External Affiliate Product นะครับ แบบนี้นะครับ เขาก็จะให้ใส่มานะครับว่าเป็น Product URL นะครับ สมมุติผมบอกว่า http://www.okd.com นะครับ มี e 3 ตัวนะครับ สมมุติว่าผมเป็นแบบนี้เนาะ price ก็บอกว่าเป็น 45 นะครับ 450 แล้วกัน 4,500 เลยแล้วกัน <laughs> โอเค ไฟล์เป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะ จากนั้น product tag นะครับ เราก็เอา product tag มาใส่ โอเค มาเลือกสินค้ากันเลยนะครับ ในส่วนของตัว affiliate เนาะ สมมุติว่าผมเอาอันนี้แล้วกัน <laughs> ก็ open ไปนะครับ แล้วก็ set product นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว affiliate เนาะเดี๋ยวลองไปลองดูที่หน้าเว็บหรือว่าหน้าสินค้าของเราดูนะครับว่าถ้าเป็น Affiliate Product แล้วเนี่ย เวลาที่เรากดสั่งซื้อแล้วมันจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ คลิกขวา New Tab นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น Affiliate Product เนาะ มันก็จะมีคำว่า Buy Product นะครับ แล้วก็พอเรากดคลิกไปนะครับ เขาก็จะทำการนะครับ วิ่งไปที่เว็บที่เราต้องการนะครับ วิ่งไปที่เว็บหรือว่าวิ่งไปที่สินค้านั้นๆของตัว Affiliate ของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ ก็มาที่หน้านี้เนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว Affiliate Product นะ อีกอันนึงนะครับที่ผมก็ทำอยู่นะครับ ก็ขายอยู่ก็เป็นในส่วนของตัว e-book นะครับ ก็สามารถทำได้หรือว่าใครเป็นขายเป็นคอร์สออนไลน์ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Affiliate Product เนาะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ